อย่าหาทำอันตรายถึงชีวิต อย่าหาทำใบแตกอันตรายถึงชีวิต สวัสดีครับทุกท่านเลขที่ช่องวิถีไทย P Channel นะครับ ในวันนี้นะครับทางช่องวิถีไทย P Channel นะครับ จะมาแนะนำและพูดถึงนะครับ วิธีการใช้หินเจียลูกหมูแบบนี้ครับ บางคนอาจทำแบบนี้ไม่ถูกต้องอย่าหาทำ อะอะอย่าทำแบบนี้ บางคนคิดผิดนะครับ ว่าจะตัดเหล็กได้ไวขึ้น และทำแบบนี้ อันตรายมาก เพราะว่าเวลาเราถอดตัวคุมใบตัดลูกหมูออก สิ่งที่จะเกิดขึ้นและเกิดอันตรายต่อเราได้ ไม่มีตัวคุมแบบนี้แล้ว ใบตัดลูกหมูหรือใบตัดเหล็กแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ อาจจะเกิดการเสียหายแบบนี้ได้ เห็นไหมครับ กระเด็นเข้าหูเข้าตาเรานะครับ แหลมและคมมาก แบบนี้อย่าหาทำอย่าถอดตัวคุมออกโดยเด็ดขาด และอีกหนึ่งอย่างคือ ใบตัดลูกหมูหัก แบบนี้ถ้าโดนตัวเราก็เกิดอันตรายถึงชีวิตได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ในการใช้ลูกหมูแบบถูกวิธี ทำแบบนี้ดีกว่าครับ ใส่ตัวคุมเข้าไป เพื่อป้องกันอันตรายต่อเรานะครับ ขันตัวคุมให้แน่น ใส่ใบตัดลูกหมูเข้าไปครับ แบบนี้ถูกต้องใช้เมื่อไหร่ก็ไม่เกิดอันตรายครับ แบบนี้ดีกว่าครับไม่เกิดอันตรายต่อเราใบลูกหมูแตกแบบนี้ ก็ไม่โดนเราครับหรือใบลูกหมูนะครับบิน เป็นแบบนี้ก็ไม่เกิดอันตรายต่อเราเพราะว่ามีตัวคุมป้องกันเรานั่นเองครับและคลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับจะสร้างสรรค์สิ่งดีๆและนำประโยชน์มาให้ผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านเลยครับ